สวัสดีเพื่อนๆชาว SPECPHONE ที วี ทุกคนครับ Huawei เปิดตัว MediaPad M ห้า แล้วก็ M ห้า Pro แท็บเล็ต Android สุดแรงหน้าจอ คิว เอช ดี ราคาเริ่มต้น หนึ่งหมื่นสามพัน บาท โดย เอ็ม ห้า มีด้วยกัน สอง ขนาดหน้าจอนั่นก็คือ แปดจุดสี่ นิ้ว แล้วก็ สิบจุดแปด นิ้ว ความละเอียด สองพันห้าร้อยหกสิบ คูณ หนึ่งพันหกร้อย พิกเซล มาพร้อมชิปประมวลผลตัวแรงของค่ายอย่าง HiSilicon Kirin เก้าหกศูนย์ แรม สี่ กิกะไบต์ ด้านความจุมีให้เลือกตั้งแต่ สามสิบสอง ไปจนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ ระบบปฏิบัติการ Android แปดจุดศูนย์ ด้านแบตเตอรี่ครับ สามารถใช้ได้ยาวนาน สิบ ชั่วโมง ในรุ่น สิบจุดแปด นิ้ว และได้ถึง สิบเอ็ด ชั่วโมงในรุ่น แปดจุดสี่ นิ้ว นอกจากนี้ยังมี Huawei MediaPad M ห้า Pro Edition หรือรุ่นท็อปสุด ที่รองรับการเชื่อมต่อกับคีย์บอร์ด Folio กับปากกาที่รองรับแรงกด สี่พันเก้าสิบหก ระดับ หรือว่า Mate Pen อีกด้วยนะฮะ โดยเพื่อนๆสามารถเข้าไปดูราคาทั้งหมดทุกรุ่นได้ที่ specphone ดอท คอม ได้เลยครับ และลืมกด Subscribe SPECPHONE ที วี ใน YouTube กันเยอะๆ สวัสดีครับ